<laughs> ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ มานอนทุกคนดู นอนชะ พี่ๆ ไอ้พวกลูกๆไปเล่นหมดค่ะทุกคน ช่วงปล่อยลูกๆ ดู เจ้าทองแท้เนี่ย เจ้าทองแท้ ตั้งชื่อน้องว่าทองแท้นะเนี่ยทุกคน มานอนกับ อะไรนะ มานอนอยู่ตรงหลังกรงนะคะทุกคน จะเอาให้ดู นี่ค่ะ เขามานอนที่นี่ นี่ค่ะ เขาไม่ไปไหนเลย เนี่ย อากาศมันเย็นด้วย ก็เลยเอาเตรียมรังไว้ ปกติมันก็มีอยู่แล้วเนาะ แต่ไม่ได้เอาผ้าใส่ นี่ก็เลยเอาผ้ามาใส่ แล้วพอ เขาเรียกว่าอะไรนะ พอตอนดึกๆมาแอบดูเขาก็นอนตรงนี้นะคะทุกคน นอนแล้วก็ตื่นมาก็กินข้าวกับพี่ๆเขา เล่นกับพี่ๆเขา กลายเป็นอยู่อย่างนี้เลย ดู เหรอ ไอ้ทองแท้เนี่ย เรียกทองแท้ พี่ๆเขาไปเล่นหมดแล้ว ทองแท้ไม่ไปเล่นกับเขาล่ะ อ่ะ นอนเลยค่ะ เอาไปไหนละ เอ้ย รับแล้ว ไปละ ไม่มีใครชอบป้าพรสักคน ดูเขาไม่ชอบ